สวัสดีคร
สวัสดีครัับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเมามันคันปากคุณผู้ชมนะเต๋าทีภูครับ
บ เมามันคันปาก โชว์ไปกับพบครับ
นะคุณผู้ชมนะฮะช่วงแรกช่วงนี้นะสนับสนุนโดยนะ 22HY คุณผู้ชมสินค้าขายดี best seller ของเราแล้วนะฮะ
ถูกต้องครับ
ก้าวทะยานไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับนะ 22HY 3 ตัวหลักๆเลยไฮยาวิซีพลัสคอลลาเจนอายุเท่าไหร่วัยไหนไม่สำคัญแต่ว่าปัญหากระฝ้าจุดด่างดำมันมาตลอดทุกช่วงอายุของเรานะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
รอยดำที่เกิดจากสิวอันนี้หายการันตีว่าหายนะคะเพราะว่าใช้อยู่หาย
อืม อืม
รอยฝ้าจะจางลงนะฮะริ้วรอยจะตื้นเขินขึ้นนะคุณผู้ชมนะฮะถ้าคุณใช้อย่างเป็นประจำแล้วก็อย่างต่อเนื่องวันหนึ่งใช้แค่5หยดพี่เต๋ากับโอมเนี่ยใช้เกิน5หยดขวดนี้อยู่ได้ประมาณ2เดือนกว่า
ครับ อืม
แต่ถ้าคุณใช้5หยดตามที่พี่เต๋าบอกน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 เดือนเลยทีเดียวนะฮะ30 ml ถ้าเป็นเคาน์เตอร์แบรนด์ขายอยู่ 1,500 บาทอันนี้ก็แพงนะฮะใน
ครับ
Facebook ขนาดเท่ากันเนี่ยนะฮะแล้วไม่รู้ว่าเหนียวหรือไม่เหนียวอันนี้พี่เต๋าตอบไม่ได้ก็จะบอกว่าจะอยู่ที่
อืม
1,000 บาท
ครับ
590 ติดอยู่ข้างกล่องเจ้าของบอกเศรษฐกิจไม่ดีไม่ขายขายเท่าไหร่
ครับ เหลือเพียง390 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะอันนี้1ขวดนะ
ฮะ
จาก590 30 ml เหลือ390 บาทนะครับและมีโปรนะครับเป็นโปรโมชั่นพิเศษเป็นเซตที่หลายคนเรียกร้องเราก็จัดให้โปรพิเศษจ่าย5ได้ถึง6นะฮะจาก 2,950 บาทเหลือเพียงแค่ 1,950 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจนะครับสามารถโทรได้เลยเบอร์ขึ้นด้านล่างแล้วคุณผู้ชมครับ 0804628455 0804628455 นะครับหรือว่าที่ LINE แอดครับพิมพ์ไซน์ตามด้วย 22HY นั่นเองนะครับ
เมื่อเช้าได้ฟังข่าวร้ายลูกสาวดิฉันอันนี้นอกเรื่องบันเทิงนิดนึงนะแต่เขาก็อยู่ในวงการบันเทิง
อุ้ยเป็นถือว่าอยู่ในวงการแหละ
ไอ้เบิร์ดที่ลูกสาวดิฉันเลยนะคะเมื่อก่อนก็ทำนางงนางงามกับพี่เพลินพิศคิดถึงคุณอันนี้เขาเสียชีวิต ไปฉีดเข็ม2มาแต่ว่าเบิร์ดเขามีปัญหาเรื่องของสุขภาพอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราจะไปโทษโควิดก็ไม่ได้โดยตรงนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการพิสูจน์อะไรแต่ว่าเขาไปฉีดเข็ม2มา แล้วก็แต่ว่าเบิร์ดเนี่ยน้ำหนักละเป็น100 โลแล้วก็เสี่ยงที่จะเสียชีวิตอยู่แล้วกับการเป็นโควิดเนี่ยนะฮะแล้วเบิร์ดเขาติดโควิดไง
ครับ อืมอืม ครับ
ติดโควิด แล้วก็เสร็จทีนี้เนี่ยมันทำให้ น้องเราคนหนึ่งเนี่ยก็เสียชีวิต
อืม
ใครที่เคยดูพวกอะไรนะเวลาเบิร์ดเขาไลฟ์สดอ่ะเขาก็จะคุยถึงเรื่องสนุกสนานทะลึ่งตึงตังอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเป็นกระเทยน่ารักน่ารักตัวอ้วนๆ
คือจะมีหลายรายการก็จะมีแฮชแท็กว่า พูดแค่ลาวกะหรี่ไทยในใจค
อุ้ยุ
ณ
มีรายการนี้ด้วยเหรออุ้ยแม่รับไม่ได้อ่ะ
สวย มี แล้วก็มีอะไรนะสวยประมาณสวยเสี่ยงตีนอะไรสักอย่างนี้สวยเสี่ยงตายสวยเสี่ยงตีนไม่แน่ใจนะฮะ
น่าจะเป็นสวยเสียงตีนนะอีเบิร์ด
ไปดู สวยเสี่ยงตีนสวยเสี่ยงตีนอะไรแบบเนี้ยที่อันนี้เป็นรายการ
กะหรี่ไทยในใจคุณเหรอไอ้แม่รับไม่ได้
ใช่ ไม่ไปดูในเฟซเขาสิ
แม่รับไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแม่ไม่ได้เป็นกะหรี่
เพราะแม่เป็นอะไร
แม่แจกฟรี
อ๋อ แต่พี่เบิร์ดนี่ก็คือถือว่าเป็นแบบก็อยู่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยแหละนะครับแล้วก็เป็น
ลูกสาว ยูทูบเบอร์ เป็นพิธีกรด้วยกับพี่เพลิร์นงานประกวดนางงาม
พิธีกร คือเอา คือแบบว่าเหมือนว่าประมาณอย่างนี้แม่ว่าเมื่อจะเป็นแบบไปการประกวดที่ไหนก็จะมีอยู่กับพี่เพลินพิศด้วยคู่กันแล้วก็จะเห็นเป็นคู่ขา
ก็จะคู่กันสมัยก่อนพี่เพลิร์นก็จะแม่กวางแต่แม่กวางตอนหลังแกป่วย
ครับ อืม
เบิร์ดก็เลยมาเสียบแทน
ครับ
แล้วเบิร์ดกับพี่เพลิร์นเขาก็เข้าขาเขาพอๆกับแม่กวาง
เออ
ใครที่เที่ยวบากงบาเกหรือว่าประกวดนางงามอะไรอย่างเงี้ยตามต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
สามให้สองเนาะ
กระเทยบ้างผู้หญิงบ้างนะคะก็จะเป็นเบิร์ดเนี่ยแหละค่ะ
ครับ อ่า ครับ
กับแม่เพลิร์น
ครับ
แม่เพลิร์นก็จะจัดประกวดบ่อยแต่ว่าเบิร์ดเนี่ยเขาก็เป็นน้องพี่เต๋าเขาเคยทำรายการช่องเดียวกันสมัยก่อนทำเคเบิลทำช่อง6
ครับ
แล้วก็เข้ารายการกันบ่อยอยู่ๆข่าวมาบอกว่าเบิร์ดตายแล้วก็ตกใจแล้วก็ถามว่าเบิร์ดตายเพราะอะไรบอกเบิร์ดตายเพราะว่าติดโควิด
อืม อืม ครับ
เราก็มองว่าเบิร์ดมันน้ำหนักเยอะเบิร์ดเขาเป็นตัวใหญ่มากนะคะน้ำหนักเยอะมากแล้วก็เขาจะซื้อบ้านเขาก็มาปรึกษาเราเราบอกอย่าเพิ่งซื้อเศรษฐกิจมันยังไม่ดีเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันได้กลิ่นมาแล้วว่าเศรษฐกิจมันจะ
อืม
down ลงอย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งกู้อะไรทั้งสิ้นอยู่อย่างนี้ไปก่อนเขาก็เลยอยู่ไปก่อนแล้วสุดท้ายเขาก็เสียชีวิต
อืม ก็คือเพิ่งคุณแม่เพิ่งเสียด้วยคุณแม่เพิ่งเสียแล้วคราวนี้ก็คือก็มามีเกี่ยวกับเรื่องของโควิดพอโควิดปุ๊บเนี่ยกลับกลายว่าไปฉีดเข็ม2เป็นแอสตราเซเนกาอันนี้ก็คือ
ใช่ มันไม่ได้เกี่ยวกับแอสตราหรอกแต่ว่าเบิร์ดเนี่ย
ไม่ภาวะร่างกายไง
ภาวะร่างกายของเบิร์ดเขาอ่อนแออยู่แล้ว
เออ ใช่เราไม่ได้โทษว่าตายเพราะตายเพราะวัคซีนนะแต่หมายถึงว่าทุกอย่างมันประดังประเดรวมกันอ่ะเออ
เขาอ้วนมากแล้วเขามีเบาไม่แน่ใจว่าเบาหวานความดันด้วยนะคะถ้าน่าจะเป็นด้วยแล้วก็มีหลายเรื่องหลายโรคด้วยแล้วก็
ครับ
สภาวะของเบิร์ดเขาน้ำหนักเขาเยอะมากมากเป็น 100 กว่าโลเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาติดโควิดเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็เลยเขาเรียกว่าจากไปอย่างสงบนะคะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องเบิร์ดด้วยเขาเป็นลูกสาวดิฉันเองเนี่ยแหละค่ะ
อืม ใช่อืม ครับอืมก็
นะคะ
ดูรายการพี่ของบอยเพิ่งไลฟ์สดคือเมื่อวานยังโพสต์อยู่เลยนะ
โพสใช่เขาบอกยังโพสอยู่เลยโพสว่าไงบ้างไงเบิร์ดโพสว่าไงบ้าง
เมื่อวานยัง เมื่อวานยังโพสต์แบบว่าอารมณ์ประมาณเหมือนว่าเสร็จเหมือนว่าไม่ไหวแล้วก็เหมือนว่ารอตายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบโพสต์หนึ่งวันที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดตอนเช้าก็ได้ยินข่าวเลย
คือเขาน้ำหนักเยอะน้ำหนักเขาเยอะมากแล้ว
ไปไวมาก
แต่เราก็เลยบอกว่าเบิร์ดเขาก็คงอยากจะลดความอ้วนวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้งอะนะคะแต่เขามีความรู้สึกว่าเวลาเขาอ้วนแล้วเขาดูน่ารักไง
อืม อืม
อ้วนแล้วคุยสนุกอ้วนแล้วใจดีอ้วนแล้วเป็นคนที่เฮฮาปาร์ตี้ไงแล้วเพื่อนๆก็จะเป็นที่รักของเพื่อนๆ
อืม อืม
เป็นที่รักของพิธีกรในช่อง
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของลูกสาวด้วยนะคะน้องเบิร์ดนะคะ
ครับ
อ่ะข่าวบันเทิงเลยแล้วกันค่ะ
อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องนี้เมื่อวานเมื่อคืนยังโทรคุยกันอยู่เลยนะคุณแม่นะ
ค่ะ
กรณีคุณเติ้ลธนพลไง
โอ้ยตายแล้วฉันก็ดูข่าวไทยรัฐ
เออนั่นแหละ
ออนไลน์อุ๊ยตายแล้วทำไม คือดิฉันน่ะตังหงิดมาตั้งนานแล้วจำได้ไหมมีอยู่เทปนึงที่เราบอกว่าเติ้ลเครียดเรื่องคดีไฟจำได้ไหมไฟหลวงอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราเพิ่งรู้ว่าศาลถึงศาลฎีกาคือศาลสุดท้ายแล้ว
ครับ
ก็ถูกรวบเลย
เออ ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็ตัดสินคดีนี้ให้จำคุกเติ้ลธนพลเป็นเวลา 5 ปี โดยไม่รอลงอาญานะครับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเนื่องจากนะครับเจ้าตัวได้ยอมรับสารภาพผิดก็จึงลดโทษให้เหลือโทษจำคุกเนี่ย2 ปีกับ 6 เดือนต่อมาครับทางด้านของดาราหนุ่มอย่างเติ้ลธนพลก็ยื่นอุทธรณ์คดีครับก่อนศาลอุทธรณ์ภาค 2 จะพิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยเนี่ยมีความผิดนะครับประมวลกฎหมายอาญาให้จำคุกเนี่ย2 ปีแต่รับสารภาพลดโทษกึ่งหนึ่งคงจำคุก 1 ปีที่เราเห็นข่าวกันไม่รอลงอาญาจากนั้นจำเลยก็ฎีกานะครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุดก็คือวันนี้ที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทราเองก็มีการอ่านคำพิพากษาแล้วเรียบร้อยพิพากษานะยืนตามศาลอุทธรณ์ภาค
1 ปีค่ะ ค่ะ
2นะฮะพิพากษาให้จำคุก 1 ปีไม่รอลงอาญาในข้อหาลักทรัพย์นั่นเองนะครับ
เนี่ยแล้วของหลวงอ่ะ
อืมก็
เพราะว่าคดีไฟหลวงเขาเรียกคดีไฟหลวง
ครับ อืม
คือเรื่องนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเอาประวัติเขาก่อนเลยเติ้ลธนพลเนี่ยเป็นเด็กเด็กแปดริ้วจากเชิงเทรา
ครับ
แล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยล้างรถ ถ้าเกิดใครไปทางเส้นออกจะไปที่จะไปแยกพนมสารคามอ่ะที่จะต้องเลี้ยวขวาน่ะแล้วก็ข้ามแม่น้ำ
บางปะกง
บางปะกงไปอ่ะเราจะเจอร้านเติ้ลก่อนเลยสมัยก่อนเขาเป็นร้านของน้องเติ้ลเติ้ลเนี่ยเป็นเด็กศรีปทุมเรียนนิเทศศาสตร์นะครับเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานพี่เต๋าแล้วนะคะ
ครับ อืม ครับ
เป็นเด็กม.ศรีปทุมแล้วก็ น้องเติ้ลเนี่ยเขาก็มาเปิดร้านล้างรถเป็นร้าน car care ด้วยแล้วเหมือนจะเป็นกึ่งผับกึ่งบาร์ด้วยนะถ้าเกิดพี่เต๋าจำไม่ผิดนะเพราะว่าพี่เต๋าเคยรถชนตรงหน้าร้านน้องเติ้ลเนี่ยแหละ
อ่า
ตอนประมาณสักเที่ยงเที่ยง
ครับ
แล้วเราก็ข้ามฝั่งไปนั่งรออยู่ในรถในร้านนั้นเราก็ไม่รู้เป็นร้านเติ้ล
อืม
แต่ว่าร้านนั้นปิดไปแล้วแต่ว่าข้างในยังมีคนอยู่มีคนเฝ้าอยู่แต่ว่าเราก็ไม่รู้จนมันเป็นข่าวแล้วก็เฮ้ย
ครับ อ๋อ
ร้านนี้กูคุ้นๆว่ะ
อืม
เอ้าก็ร้านที่วันนั้นรถชนกันแล้วก็ฉันไป
อืม ไปนั่งพักเออ
นั่งในร้านไปนั่งพักในร้านเพราะมันร้อนมากรอประกันไง
ครับ
แล้วก็เพิ่งมารู้แล้วก็เรื่องของไฟหลวงเนี่ยก็คือจับได้ด้วยบังเอิญนะ
อืม
คือการไฟฟ้าเนี่ยเขามาซ่อมเสาไฟหรือเขามาพักรถตรงนั้น
ครับ
แล้วเขาเห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆระหว่างเสาไฟกับร้านอันนี้มันแปลกๆแล้วการไฟฟ้าเขาก็เลยตรวจ
เออมีการแบบ เออมันเป็นการเชื่อมโยงผิดปกติ เออ
พอตรวจไปเสร็จก็เอ้ามันพ่วงไฟหลวงนี่หว่า
เกมเลย
มันพ่วงไฟหลวงซึ่งเขาก็อ้างว่าเป็นลูกน้องแต่พอเช็คไปเช็คมาแล้วเนี่ยมันเป็นลูกน้องไม่ได้เพราะว่าคนที่ขอมิเตอร์ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นชื่อเติ้ล
เออ ครับ ก็ต้องดูตรงร้านตรงนั้นเออเป็นชื่อธนพลไป
เป็นชื่อของเติ้ลไงและเสร็จทีนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นมาเมื่อหลายปีก่อน
ครับ อืม
เขามีการฟ้องนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็หายไปเขาก็หมดสัญญากับค่ายเก่าเขาก็ไปเล่นละครช่อง8แล้วก็
ครับ
ตอนหลังเราก็เห็นว่าเติ้ลเนี่ยอ้วกบ้างอะไรบ้างอาเจียนเป็นเลือดบ้างนู่นนี่นั่นพี่ก็เลยพูดในรายการทีวีกับโอมบอกว่าคงเครียดเรื่องนี้ด้วย
อืม
เรื่องกรณีขโมยไฟหลวงเพราะว่าคงจะได้ข่าวมาแล้วว่าจะต้องนอนลาดยาววิลเลจอะนะฮะ
ครับ ก็ น่าจะแบบว่าน่าจะรู้ว่าผลสุดท้ายแล้วผลบทสรุปเป็นอะไร
มันก็คือมันต้องแพ้คดีอ่ะเพราะว่ามันเป็นการลักทรัพย์ไฟหลวงอ่ะนะฮะมันเป็นขโมยไฟหลวงมันมีความผิดทางกฎหมาย
ครับ ก็จำคุกไป1 ปีไม่รอลงอาญานะครับ
ก็เมื่อคืนเนี่ยก็คือไม่รอลงอาญาหมายความว่าก็คือพอศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีพนักงานตำรวจศาลเนี่ยควบคุมตัวลงไปข้างล่างเลย
ครับ
แล้วก็ส่งเข้าเรือนจำเลย
อืมนี่
คำว่าไม่รอลงอาญา แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะให้ประกันตัวหรือไม่
อืม
ประกันตัวได้อีกหรือไม่อันนี้พี่เต๋าไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อวานโทรหาทนายทนายก็ไม่ได้รับสาย
ครับ
โทรหาแฟนเขานิวนิวก็เขาบอกยังไม่สะดวกตอบ
อ่า ก็ตอนนี้ไปส่วนทางด้านของนิวนิวเอวเด้งเองนะก็มีการโพสต์ภาพบีบหัวใจถึงเติ้ลธนพลนะครับบอกว่าพรุ่งนี้แล้วสินะไม่ว่าผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตามหนูก็ต้องอยู่ตรงนี้ข้างๆพี่เสมอเวลามาบีบหัวใจเราเข้ามาทุกนาทีหนูรักพี่และจะไม่ทอดทิ้งนะฮะเป็นกำลังใจเสร็จแล้วเนี่ยภาพเมื่อเช้านี้ก็เห็นมีคนแชร์เหมือนกันกรณีแบบว่าเหมือนติดตามข่าวแล้วก็ร้องไห้ตลอดเวลาน่าจะเป็นจากเพื่อนของคุณนิวนิวเนี่ยนะฮะก็ บทสรุปเนาะนะครับเราก็เห็นของคุณเติ้ลเนี่ย มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพมานะคุณแม่แต่สุขภาพนั้นก็อาจจะเกิดจากภาวะความเครียดต้องยอมรับมันเครียดเนาะมันไม่เครียดไม่ได้หรอกเพราะว่า
ฮะ เครียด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 
ตอนนั้นอ่ะคนบอกว่าเฮ้ยมีปัญหาเรื่องไฟหลวงแล้วอยู่ดีๆปัญหาเนี้ยมันเงียบไปเลย
แต่ แต่ว่าพี่จะบอกอะไรให้นะ
ครับ
1 ปีเนี่ยถือว่าศาลเมตตา
ครับ
ถือว่าเบามากแล้วนะ
อืม
ศาลเมตตานะ
อือฮึ
ให้จำคุกแค่1 ปีนี่ถือว่าศาลเมตตานะคะเพราะว่า
ครับ
คดีเขาเนี่ยมันเป็นลักทรัพย์ไงมันเป็นคดีอาญาแผ่นดินแล้วมันเป็นของหลวงด้วยเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นไม่ใช่ว่าถ้าเป็นการลักทรัพย์หรือว่าเป็นคดีอาญาอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นโทษที่ค่อนข้างที่จะต้องไปตามกฎหมายแต่งานนี้ก็คือเติ้ลสารภาพใช่ไหม
อืม ครับ เคส เออ อ่าฮะ ครับก็สารภาพหมดเลย
สารภาพหมดแล้วนะคะแล้วก็ศาลคงเมตตา
อืม
นะคะ1 ปีถือว่าศาลเมตตาค่ะ
จาก 5 ปีมาเหลือ2 ปีจาก2 ปีมาเหลือ 1 ปี
เหลือ 1 ปีถือว่าศาลเมตตาค่ะศาลเมตตาค่ะถึงอย่างนั้นนะคะ
ครับ นะฮะก็นั่นแหละครับคุณนิวนิวก็บอกว่าผ่านพรุ่งนี้ไปได้จะเดินสายทำบุญกันนะคะรักนะหนูจะกอดพี่ไว้เสมอนะฮะแต่ตอนก่อนอันนี้โพสต์ก็คือเหมือนเป็นการช่วงระหว่างรอศาล
ค่ะ
พิพากษไง
ค่ะ
แต่ว่าพอศาลออกมาพูดแล้วก็จบ
อ่านคำพิพากษาไง
จบแล้วนะครับแต่เรื่องของประกันตัวนี้ก็เมื่อวานคุยกับแม่อยู่แม่บอกว่าถ้าประกันตัวก็ต้องถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติประกันตัวได้ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงคุณแม่
ไม่แน่ใจต้องปรึกษาต้องถามทนายเมื่อวานโทรหาทนายไม่มีใครรับสายเลยอ่ะ
เออ
เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าศาลฎีกาพิพากษาแล้วไม่รอลงอาญารู้สึกว่าจะประกันได้นะแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าก็ต้องตอนโอ้แต่อ่านคำพิพากษาเย็นแล้วนี่ตอนเย็นแล้วเขาก็ส่งเข้าเรือนจำเลยไง
อืม ครับ
อันดีนะยังเป็นวันเมื่อวานมันวันอังคาร
วันอังคารครับ
วันอังคารใช่ไหมวันพุธดีนะไม่อ่านคำไม่นัดอ่านคำพิพากษาวันศุกร์
โหแย่เลยเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์อาทิตย์เลยอ่ะ
ติดอีกนะฮะ
นะคะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นเคสอื่นเนาะแม่ถ้าออกภาพการออกมาแบบนี้เขาจะมีกำไร EM ใช่ไหมเขา
ไม่แน่ใจค่ะไม่แน่ใจต้องถาม
อ่า ต้องถามทนายเนาะ
ทนายต้องถามทนาย
ควบคุมนะถ้าสมมติประกัน
ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจพี่ไม่แน่ใจเรื่องนี้เพราะว่าต้องถามทนาย
เดี๋ยวรอแม่ถามทนายดีกว่า
ถามทนายกว่าเพราะว่า แต่ว่าในฐานะที่แบบว่าเราก็มีเพื่อนทนายเยอะสมัยก่อนแล้วเราก็มีคดีที่แบบว่าไปช่วยเขานะ
ครับ อืม
เราก็จะทราบว่าถ้าศาลให้จำคุกแค่1 ปีไม่รอลงอาญาเนี่ยถือว่าศาลยังเมตตานะคะศาลเมตตานะคะ
ครับ อืม โอเคนะฮะเดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับเราไปดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นการฟ้องร้องกันเหมือนกันกับกวินนะแม่จำได้ใช่ไหมกวิน
ค่ะ โอ้เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแต่พอมาเจอข่าวเติ้ลธนพลกวินก็เลยเงียบไปเลย
ปุ้มปุ้ยนะ แต่อันนี้เราต้องมาพูดถึงนิดหนึ่งครับกวินนะฮะลุยแจ้งจับเพจคุกคามใส่ร้ายเรื่องของการโกงเงินนั่นเองนะฮะหลังจากที่แร็ปเปอร์หนุ่มชื่อดังอย่างกวินนะฮะได้มีการออกมาโพสต์ชี้แจงกรณีถูกกล่าวหาว่าโกงเงินเพื่อนร่วมวงการไปเลี้ยงภรรยาโดยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะครับก่อนมีการเผยแบบนี้ว่าเรื่องเพลงที่เป็นประเด็นเนี่ยตนเองเนี่ยได้มีการตกลงเรื่องของค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วทั้งเรื่องของค่าแบ่งของ featuring นะฮะส่วนแบ่งต่างๆที่คนที่มาร้องด้วย
ค่ะ ค่ะ
ค่าโปรดิวเซอร์ค่าทำเพลงค่าโน่นนี่นั่นต่างๆล่าสุดนะครับกวินเองก็ออกมาพร้อมด้วยกับทนายความส่วนตัวครับ
ค่ะ
ได้มีการเดินทางครับไปที่กองบังคับการปราบปรามนะฮะการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบก.ปอท.ครับเพื่อไปพูดคุยและก็แจ้งความเอาผิดนะฮะกับเพจที่นำข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยในโซเชียล2ข้อหาด้วยกัน
ค่ะ
หนึ่งก็คือนะครับในฐานความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์และอีกหนึ่งข้อหาก็คือหมิ่นประมาทนะฮะด้วยการโฆษณา
ค่ะ
โดยคุณกวินเองก็บอกว่าวันนี้ผมเนี่ยมาแจ้งความนะเพราะว่ามีเพจหนึ่งเนี่ยเป็นการกล่าวหาเป็นเพจนี้เนี่ยแหละฮะ กล่าวหาว่าผมเนี่ยโกงเงินเอาไปเลี้ยงภรรยาและก็มีการโพสต์บ้านเลขที่หน้าบ้านบอกพิกัดบอกทุกสิ่งอย่าง
ค่ะ อ๋อไม่ได้
มันเป็นการล้วงลึกข้อมูลส่วนบุคคลไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ลงในโซเชียลมีเดีย
ไม่ได้ไม่ได้
ซึ่งผมก็อยากจะทราบว่าใครเป็นคนทำ
อืม อืม
ไม่อยากจะพูดอะไรถึงคู่กรณีนะเพราะว่าชี้แจงไปทาง Facebook เรียบร้อยแล้วแต่มีการยืนยันว่างานนี้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะฮะ ด้านของความเสียหายแล้วครับถ้าไปดูที่เกิดขึ้นตอนนี้ทางทนายความของกวินเองก็ชี้แจงว่าโพสต์ที่กล่าวหากวินเนี่ยโกงและก็ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงเนี่ยเป็นความผิดข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา
ค่ะ
แม้เพจนั้นนะครับคุณแม่จะได้มีการทำการปิดไปแล้วเอาเพจนั้นหนีไปแล้วว่าแม่
ค่ะ ปิดไปแล้ว
หนีไปแล้วตุยไปแล้วหรอแต่ว่าอย่าคิดว่าจะตามตัวหาไม่ได้ยืนยันว่าอย่างไรก็ตามนะฮะคู่กรณีต้องได้รับการลงโทษครับทั้งคนที่ให้ข้อมูลทั้งคนที่อยู่เบื้องหลังคนที่โพสต์ต่างๆสำหรับกรณีแรปเปอร์นะฮะอีกคนหนึ่งที่มีประเด็นเหมือนกันนะครับก็คือทางด้านของนะฮะดีเจอราร์ดนี่ก็เคยร่วมงานกันที่หลายคนมองว่าโยงว่าเป็นบุคคลที่
ค่ะ
ทางเพจสื่อว่ากวินโกงเงินไง
ค่ะ
หรือว่าดีเจอราร์ดเนี่ยเอาข้อมูลเนี่ยไปบอกเพจนั้นหรือเปล่าแล้วก็เอามาแฉกันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ก็คนก็ไปพูดถึงกันเยอะ
เพราะว่ามันต้องมีคนเอามาพูดไม่งั้นเพจเขาไม่รู้เรื่องหรอก
ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ออกเคลื่อนไหวโพสต์ Facebook บอกว่าเอ้ยข้อมูลอย่างเงี้ยแบบว่าเราไปพูดกันเลยถ้าไปชี้แจงข้อเท็จจริงกันที่โหนกระแสดีกว่าไหมตอนนั้นก็ท้าคุณกวินไป
เออ ค่ะ
คราวนี้ทางด้านทนายความเห็นแบบนี้ก็บอกว่าโหถ้าจะไปแบบว่ารายการโหนกระแสเนี่ยเรื่องมันจะไม่จบไง
ทำไมอ่ะ
และทางเพจก็ไม่ได้ชี้แจงเฉพาะเจาะจงใครยกเว้นสื่อถึงกวินนั่นเองนะฮะไม่คือทางทนายก็บอกว่าเหมือนว่าถ้าไปโหนกระแสปุ๊บเดี๋ยวมันก็ต่อความยาวสอความยืดไงตอนนี้มันยังไม่
ก็ไปเคลียร์กันได้ก็ไปรายการพี่หนุ่ม
แต่เพจนั้นไม่ได้บอกว่าเป็นของดีเจอราร์ดนะ
อ๋อเหรอ
แต่ดีเจอราร์ดออกมาพูดเองไงเพราะถูกชาวเน็ตบ้างอะไรบ้างเชื่อมโยง
มัดดีเจลาจะไปออกโหนกระแสและจะเอากวินไป
แล้วก็ท้ากวินไป
ก็ไปเลยไปเลยลูกไปเลยไปออกโหนกระแสมันเป็น Talk of the Town
ถามพี่หนุ่มกันไปแล้วพี่หนุ่มเขายังไม่ได้เชิญเลยเด้อ
เฮ้ยเขาชอบ เขาเชิญเขาชอบคดีอย่างนี้ไปได้ไปเลยลูกไปเถอะมันเป็นคดีที่หลายคนเขาจับให้ความสนใจเราก็ได้ไปเคลียร์ตัวเองในรายการพี่หนุ่มด้วยไปเถอะไม่เป็นไรหรอกอย่าไปบอกว่าต่อความยาวสาวความยืดมันก็ต้องคือมันเป็นเราเป็นบุคคลสาธารณะแล้วมันเจอคดีอย่างนี้แล้วเราเสียหาย
หรอ เออ อืม
เราก็ออกไปเคลียร์ใจกันเลยว่าตกลงเนี่ยมันเป็นความผิดของใครใครเป็นคนปล่อยข่าวเราจะได้รู้กันไม่ได้ไปให้คนนั้นให้ข่าวทีคนนี้ให้ข่าวทีมันไม่จบ มาเคลียร์รายการพี่หนุ่มเลยโหนกระแสเราจะได้ประชาชนเขาจะได้รู้ว่าอาจจะไม่ได้ดีเจหล่ะเป็นคนให้ข่าวนะอาจจะเป็นคนอื่น
อืม
หรืออาจจะไม่ใช่กวินก็ได้อะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ไปเคลียร์ที่โหนกระแสเชื่อพี่
อืม
คนจะได้รู้มันไม่มีการต่อความยาวสาวความยืดหรอกลูกถ้าเราบริสุทธิ์ใจเราไปเลยไม่ต้องไปกลัว
อ้าวบางทีอาจจะเก็บข้อมูลเอาไว้ไงไม่ยังไม่อยากไปบอกไง
มันคุยได้เราคุยกับพี่หนุ่มได้ว่าบางข้อมูลเนี่ยเรามีเขาให้ทนายความเข้าไปนั่งด้วยในรายการเพราะฉะนั้นเนี่ยทนายก็บอกว่าบางข้อมูลก็ต้องถามทนาย
เออ อืม
ไม่ให้กวินพูดหมดไม่ให้ดีเจหลาดพูดหมดมันก็ต้องถามทนาย
อืม อืม
น้องมันก็คุยกันได้พี่บอกเลยคดีพวกนี้คุยกันได้นะคะไปได้เลยรายการพี่หนุ่มโหนกระแสไปได้เลยลูกเชื่อพี่นะคะ
ครับ ครับ
เอาน่ะ
เนี่ย
นะเดี๋ยวข่าวเติ้ลกบแล้วเดี๋ยวมันเงียบนะลูกเพราะข่าวหนูมันมาไงเพราะข่าวหนูมาพอตอนเย็นเติ้ลธนพล
เออ
ลาดยาววิลเลจเสร็จปั๊บเนี่ยข่าวหนู drop เลยนะ
เออ
มันกลายเป็นเงียบนะลูกแล้วตอนเช้าอีเบิร์ตตายอีกจบอีกนั่นน่ะมันจะเป็นข่าวขึ้นไปทุกวันทุกวันหนูไปเลยเชื่อพี่
เออเออแต่เมื่อวานไฟไหม้นะ <laughs> อะไปไหนล่ะโอ้ไม่ไปจะไปทำไมล่ะเมื่อคืน
ไปยัง แล้วเจ้าของพื้นที่ไปยัง
ไม่รู้เดี๋ยวก็เป็นข่าวอีกนะฮะกิ่งแก้วที่เดิมนะฮะสมุทรปราการเป็นโรงงานรองเท้าสิรอบเนี้ย
นะคะ อ๋อเหรอเอาน่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะคะต้องขอขอบคุณ
เออนะฮะ
22HY นะคะ
อืม
1,500ไม่ขายนะคะเป็นครีมที่ต้องเป็นเซรั่มไม่ใช่ครีมขออภัยเป็นเซรั่มเนื้อที่บางเบามากเลยนะคะแล้วก็แห้งไวแล้วก็ซึมเข้าสู่ใต้เซลล์ผิวแล้วก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนนะคะ
ครับ อืม
1,500ไม่ขาย 1,100ไม่ขาย750ไม่ขาย590ติดอยู่ข้างกล่องอยู่เนี่ยก็ไม่ขายขายเท่าไหร่คะ
เหลือเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้นนะฮะ และมีโปรโมชั่นเป็นเซตด้วยขนาด 30 ml เหมือนกันนะครับ ซื้อ 5 ได้ถึง 6 จากราคาเกือบ 3,000 เราไม่ขายนะจ๊ะ เหลือเพียงเซตนี้ 1,950 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจรีบโทรเลยนะครับ เบอร์นี้ครับ 0804628455 หรือว่าที่ LINE แอดครับพิมพ์ @ ตามด้วย 22HY นั่นเองนะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ